ตามที่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายน 2565 เห็นชอบให้กรุงเทพมหานครเป็นพื้นที่นวัตกรรมการศึกษานั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 ได้ขานรับนโยบายดังกล่าว โดยกำหนดวิสัยทัศน์เป็นองค์กรนวัตกรรมการจัดการศึกษาบนพื้นฐานความหลากหลายสู่เป้าหมายความเป็นหนึ่งขับเคลื่อนด้วยนวัตกรรมการบริหารตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี หรือบริหารจัดการศึกษาด้วยนวัตกรรมตามบริบทครอบคลุมใน 5 มิติได้แก่ นวัตกรรมการให้บริการ นวัตกรรมเครือข่ายขับเคลื่อนสถานศึกษา นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษา นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน และนวัตกรรมจิตอาสาของผู้เรียนซึ่งจะประกอบกันเป็นฟันเฟืองที่เข้มแข็งเพื่อขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานและกระทรวงศึกษาธิการได้อย่างมีประสิทธิภาพตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี ดังนี้ นโยบายการจัดการศึกษาเพื่อความปลอดภัยและการบริหารสถานการณ์ที่เกิดขึ้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 ได้ดำเนินการส่งเสริมสนับสนุนให้ทุกโรงเรียนในสังกัดสร้างและใช้นวัตกรรมในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน เพื่อให้นักเรียนได้รับการปกป้องคุ้มครองความปลอดภัยทั้งด้านร่างกายและจิตใจรวมถึงการสร้างทักษะให้ผู้เรียนมีความสามารถในการดูแลตนเองจากภัยอันตรายต่างๆท่ามกลางสภาพแวดล้อมทางสังคมโดยได้ดำเนินการตามมาตรการสถานศึกษาปลอดภัย MOE Safety Center ด้วยวิธีการที่หลากหลายตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี ดังนี้ นวัตกรรมการให้บริการมีการจัดทำ Facebook Page ให้คำปรึกษาออนไลน์สพม.กท 1 เพื่อให้นักเรียนที่มีภาวะเครียดได้เข้ามาขอรับคำปรึกษาโดยไม่เปิดเผยข้อมูลของนักเรียนเป็นการสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้แก่นักเรียนทุกคน นวัตกรรมเครือข่ายขับเคลื่อนสถานศึกษาร่วมกับคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เครือข่ายทางการศึกษาของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1 จะทำหลักสูตรการป้องกันอัคคีภัยในอาคารเรียนโดยจะจัดอบรมหลักสูตรดังกล่าวให้ทุกโรงเรียนในสังกัดในวันที่ 28 สิงหาคม 2566 นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาการดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีภาวะจิตเวชในสถานศึกษาโดยการขับเคลื่อนงานสุขภาพจิตในสถานศึกษาด้วยบันได 5 ขั้น ได้แก่การสร้างความสัมพันธ์การสำรวจปัญหา การหาสาเหตุความต้องการของนักเรียน การวางแผนแก้ไขปัญหา และการยุติกระบวนการหรือส่งต่อ นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนมุ่งเน้นให้ครูผู้สอนทุกคนดูแลนักเรียนด้วยความรักความเอาใจใส่ส่งเสริมกิจกรรมเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อรับทราบสภาพปัญหา และหาวิธีป้องกันช่วยเหลือนักเรียนได้ต่อไป นวัตกรรมจิตอาสาของผู้เรียนส่งเสริมการดำเนินโครงการเพื่อนที่ปรึกษา Youth Counselor ให้เกิดความเข้มแข็งในทุกโรงเรียน นโยบายพาน้องกลับมาเรียน ตามที่กระทรวงศึกษาธิการมีนโยบายพาน้องกลับมาเรียนตั้งแต่ปีงบประมาณพุทธศักราช 2565 นั้นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้ร่วมกับโรงเรียนในสังกัดขับเคลื่อนโครงการดังกล่าวตามบริบทและสภาพปัญหาของนักเรียนแต่ละคนด้วยรูปแบบที่หลากหลายเช่นโครงการรนป.พาน้องกลับมาเรียนโรงเรียนราชวินิตบางแคปานขำซึ่งประกอบด้วยกิจกรรมสอนครบจบในคาบตามติดชีวิตเด็กขาดเรียนตลาดนัดศูนย์รมสมผและเจอจี้จบ โครงการ CNRI Care โรงเรียนชิโนรสวิทยาลัยที่นำระบบเครือข่ายและนวัตกรรมดิจิตอลสคูลมาใช้ในการติดตามช่วยเหลือนักเรียนหรือโมเดลการบริหาร IR Care ดูแลน้องกลับห้องเรียนโรงเรียนวัดอินทาราม ซึ่งจากตัวอย่างการดำเนินการดังกล่าวส่งผลให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1สามารถติดตามนักเรียนในโครงการพาน้องกลับมาเรียนได้ครบทั้ง 136 คนคิดเป็น100% ดังนี้ ติดตามแล้วกลับเข้าสู่ระบบจำนวน 57 คน ติดตามแล้วไม่กลับเข้าสู่ระบบจำนวน 79 คน ซึ่งแบ่งออกเป็นจบการศึกษาภาคบังคับแล้วแต่ไม่ศึกษาต่อจำนวน 75 คน และไม่จบการศึกษาภาคบังคับจำนวน 4 คน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1จึงร่วมกับโรงเรียนดำเนินการติดตามช่วยเหลือนักเรียนทั้ง 4 คนโดยประสานกับผู้ปกครองซึ่งได้พานักเรียนย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดจำนวน 3 คนและส่งนักจิตวิทยาไปช่วยเหลือนักเรียนที่ป่วยด้วยโรคซึมเศร้าจำนวน 1 คนเพื่อดำเนินการให้นักเรียนแก้ไขศูนย์รมศ.จนจบการศึกษาภาคบังคับสำหรับการดำเนินการพาน้องกลับมาเรียนในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 นั้น สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้มีการดำเนินการโดยมีนวัตกรรมตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี คือนวัตกรรมเครือข่ายขับเคลื่อนสถานศึกษาโดยการจัดตั้งเครือข่ายอาสาสมัครพาน้องกลับมาเรียน อสร ที่เกิดจากความร่วมมือของทุกโรงเรียนในสังกัดเพื่อร่วมกันค้นหาและเร่งให้ความช่วยเหลือนักเรียนที่ตกหล่นให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาซึ่งการดำเนินการดังกล่าวพบว่ามีนักเรียนที่เสี่ยงออกจากระบบเช่นติดศูนย์รมศ.หรือขาดเรียนเป็นเวลานานจำนวน 406 คน นักเรียนที่ตกหล่นหรือไม่ได้เข้าระบบการศึกษาจำนวน 54 คน นักเรียนที่ได้รับการติดตามจำนวน 249 คน และนักเรียนที่ได้รับการช่วยเหลือจำนวน 236 คน นโยบายการจัดการศึกษาตามแนวพระบรมราโชบายรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติ นโยบายส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรมจริยธรรม และนโยบายการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี ควบคู่ไปกับการส่งเสริมการเรียนรู้ประวัติศาสตร์หน้าที่พลเมืองคุณธรรม จริยธรรม และการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียนผ่านนวัตกรรมในมิติต่างๆ ดังนี้ นวัตกรรมเครือข่ายขับเคลื่อนสถานศึกษาโดยการจัดตั้งกลุ่มโรงเรียน Historical School ประกอบด้วยโรงเรียนในสังกัดจำนวน 6 โรงเรียน ซึ่งเป็นโรงเรียนในกลุ่มพระราชดำริเพื่อเสริมสร้างความเข้มแข็งของวัฒนธรรมในโรงเรียนให้เกิด แบรนด์ loyalty ผลิตพลเมืองดีตามแนวพระราชดำริเพื่อส่งเสริมความมั่นคงของประเทศ โดยการประยุกต์ในกระบวนการจัดการเรียนการสอนและการจัดกิจกรรมต่างๆ นวัตกรรมการบริหารจัดการศึกษาจัดโครงการขับเคลื่อนกิจกรรมสภานักเรียนในสถานศึกษาเพื่อส่งเสริมและพัฒนากิจกรรมสภานักเรียนในสถานศึกษาให้เข้มแข็งและยั่งยืนมีการจัดอภิปรายแสดงความคิดเห็น แสดงสถานการณ์จำลองสรุปผลเพื่อการนำไปปรับใช้ในการจัดกิจกรรมสภานักเรียนในสถานศึกษา นวัตกรรมการจัดการเรียนการสอน ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูผู้สอน มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยการนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ 10 สู่การปฏิบัติโดยวิเคราะห์และจำแนกกิจกรรมที่มีการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานตามที่ดำเนินการอยู่แล้ว หรือออกแบบกิจกรรมใหม่ให้สอดคล้องกับ 4 กิจกรรมประกอบด้วย วิถีคนดี มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมืองมีคุณธรรมนำชีวิต มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงและมีคุณธรรม 1 ผู้เรียน 1 อาชีพ มีงานทำมีอาชีพ จิตอาสาด้วยหัวใจ การเป็นพลเมืองที่ดี นวัตกรรมจิตอาสาของผู้เรียน มีการจัดกิจกรรมโครงการประกวดนวัตกรรมทางการศึกษาตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี ประเภทนวัตกรรมจิตอาสาของนักเรียน นโยบายการนำผลโอเน็ตหรือผลการประเมินคุณภาพผู้เรียนอื่นๆไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา นโยบายการพัฒนาผู้เรียนตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ด้วยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และนโยบายการแก้ไขภาวะถดถอยทางการเรียนรู้ Learning Loss ของผู้เรียนสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต 1ได้ดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถีโดย สะท้อนจุดแข็งและจุดควรพัฒนาจากผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานในปีการศึกษาที่ผ่านมา และให้สถานศึกษาที่มีผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้แนวทางกับสถานศึกษาอื่นๆในสังกัดการขับเคลื่อนการพัฒนาองค์กรแห่งนวัตกรรมการจัดการศึกษาตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี เพื่อให้สถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้เรียนมีสมรรถนะนวัตกรสามารถใช้หรือสร้างนวัตกรรมเพื่อใช้ในการจัดการศึกษาและการดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพผ่านการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ทั้ง 4 ด้านอย่างสมดุลอันจะส่งผลให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ที่แท้จริงจัดทำโครงการพัฒนาคุณภาพการเรียนการสอนภาษาไทยและกิจกรรมส่งเสริมการอ่านโดยพัฒนาเครื่องมือคัดกรองความสามารถในการอ่านและการเขียนของผู้เรียนระดับเขตพื้นที่การศึกษา การส่งเสริมให้โรงเรียนในสังกัดจัดการศึกษาแบบยืดหยุ่นอบอุ่นและคลายเครียดปรับลดภาระงานบูรณาการการเรียนรู้เชื่อมโยงสู่ชีวิตจริงผ่านการดำเนินโครงการต่างๆ นโยบายการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้ดำเนินการตามนโยบายการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำดังนี้สำรวจข้อมูลการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการมีงานทำตามแนวทางทวิศึกษาของโรงเรียนในสังกัดพบว่ามีโรงเรียนจำนวน10โรงเรียนประสงค์จะดำเนินการเปิดแผนการเรียนทวิศึกษาโดยแบ่งเป็นแผนทวิภาคี8โรงเรียนและแผนทวิศึกษา2โรงเรียนจัดทำคู่มือและเอกสารที่ใช้ในการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำเผยแพร่ให้โรงเรียนในสังกัด ประสานความร่วมมือกับสำนักบริหารงานการมัธยมศึกษาตอนปลาย จัดทำหนังสือแนวทางการรับนักเรียนโครงการจัดการศึกษาเรียนร่วมหลักสูตรอาชีวศึกษาและมัธยมศึกษาตอนปลายแนวใหม่ประจำปีการศึกษา 2566 และจัดทำแผนการนิเทศการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อการมีงานทำตามแนวทางทวิศึกษานอกจากนี้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ยังมีนวัตกรรมในการขับเคลื่อนนโยบายดังกล่าวตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถีโดยการแบ่งกลุ่มโรงเรียนในสังกัดออกเป็น Premium School Excellence School Historical School Special School และ Smart Startup School เพื่อขับเคลื่อนการบริหารจัดการศึกษาให้สอดคล้องกับบริบทของโรงเรียนในกลุ่มต่างๆยกตัวอย่างเช่นกลุ่ม Premium School คือกลุ่มโรงเรียนที่มีศักยภาพสูงเป็นแกนนำทางด้านวิชาการ พัฒนาองค์ความรู้และทักษะของผู้เรียนสู่เวทีระดับประเทศและระดับนานาชาติ จะต้องเร่งพัฒนาโรงเรียนที่เป็นเลิศสู่ความเป็น Beyond Excellence School หรือเหนือกว่าความเป็นเลิศมุ่งสู่การเป็นโรงเรียนมัธยมชั้นนำของอาเซียน ปูพื้นฐานวิชาชีพชั้นสูงและผลิตนักเรียนสู่เวทีโลก การจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำสำหรับโรงเรียนกลุ่มนี้จึงมุ่งเน้นไปที่วิชาชีพชั้นสูง เช่นห้องเรียนวิศวกรรมหุ่นยนต์ห้องเรียนเตรียมแพทย์หรือห้องเรียนเชฟมืออาชีพมีการนำหลักสูตรสตาร์ทอัพจากประเทศออสเตรเลียซึ่งเป็นหลักสูตรในการสร้างผู้ประกอบการทางธุรกิจมาจัดการเรียนการสอนเพื่อปูพื้นฐานทางธุรกิจให้แก่นักเรียน กลุ่ม Smart Startup School คือกลุ่มโรงเรียนที่ประสบกับสภาพปัญหาต่างๆส่งผลให้จำนวนนักเรียนลดลงจึงต้องเร่งพัฒนาสู่การเป็นโรงเรียนแห่งโอกาสทางการศึกษาโดยมีแนวทางในการจัดการศึกษาเพื่อการมีงานทำของโรงเรียนในกลุ่มนี้คือการประสานความร่วมมือกับหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดให้เป็นโรงเรียนฝึกทักษะวิชาชีพเช่นหลักสูตรเบเกอรี่หลักสูตรการบริการห้องเรียนกีฬาเพื่อต่อยอดสู่การเป็นโรงเรียนเฉพาะทางสร้างนักเรียนที่มีความถนัดเฉพาะด้านสู่โอกาสในการมีงานทำและการศึกษาต่อ นโยบายการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพและการใช้ทรัพยากรร่วมกันได้สำเร็จตามเป้าหมายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1มีโรงเรียนคุณภาพจำนวน1โรงเรียนคือโรงเรียนทวิทาภิเษกบางขุนเทียนมีการดำเนินงานเกี่ยวกับการบริหารจัดการโรงเรียนคุณภาพตามแผนงานการพัฒนาโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาโรงเรียนมัธยมดี4มุมเมืองโดยใช้วงจรคุณภาพ PDCA เป็นแนวทางในการดำเนินโครงการและกิจกรรมต่างๆที่ได้รับมอบหมาย ทั้งนี้โรงเรียนทวีทาภิเษกบางขุนเทียนได้ดำเนินการประชาสัมพันธ์ให้กับผู้ปกครองและชุมชนรับทราบ เกี่ยวกับการพัฒนาโรงเรียนเพื่อเป็นโรงเรียนคุณภาพระดับมัธยมศึกษาและได้มีการประสานงานกับหน่วยงานในระดับท้องถิ่น เพื่อพัฒนาสภาพแวดล้อมบริเวณโรงเรียนและร่วมกันจัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนโดยใช้พื้นที่เป็นฐาน นอกจากนี้ในปีการศึกษา 2566 โรงเรียนยังได้รับอนุมัติจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ให้เปิดห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ เพื่อพัฒนาทักษะในการใช้ภาษาอังกฤษให้แก่นักเรียนอีกด้วย การค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชน ที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและการสนับสนุนการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้จัดให้มีการดำเนินการสรรหาและคัดเลือกข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราวดีเด่น เพื่อรับรางวัลซีซ่าวันอวอร์ดเพื่อส่งเสริมและยกย่องชูเกียรติข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พนักงานราชการ ลูกจ้างประจำ ลูกจ้างชั่วคราว ที่ประพฤติปฏิบัติตนตามจรรยาบรรณของวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดีด้านคุณธรรม จริยธรรม และมีผลงานดีเด่นเป็นที่ประจักษ์โดยดำเนินการอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2555 ในปีงบประมาณพุทธศักราช 2566 สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้กำหนดติดตามการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชิงประจักษ์ประเด็นตัวชี้วัด การค้นพบต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร ชุมชน ที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและการสนับสนุนการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1จึงได้ดำเนินการปรับปรุงหลักเกณฑ์ วิธีการคัดเลือกต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหารและชุมชน ที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและการสนับสนุนการศึกษา เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพมกท1 ซีซ่าวันอวอร์ดประจำปีพุทธศักราช 2566 ระยะที่ 1 เพื่อให้ครอบคลุมกลุ่มเป้าหมายตามตัวชี้วัด การดำเนินการคัดเลือกต้นแบบนักเรียน ครู ผู้บริหาร และชุมชน ที่เป็นเลิศด้านการศึกษาและการสนับสนุนการศึกษา เพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพมกท1 ซีซ่าวันอวอร์ดประจำปีพุทธศักราช 2566 ระยะที่ 1 มีผู้ได้รับการคัดเลือกเพื่อรับรางวัลในประเภทผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน 3 ราย ประเภทครูจำนวน 3 ราย ประเภทนักเรียนจำนวน 3 ราย และประเภทชุมชนจำนวน 1 รายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและสถานศึกษามีระบบบริหารจัดการ 4 ด้าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษากรุงเทพมหานครเขต1ได้ดำเนินการพัฒนานวัตกรรมระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์เพื่อการบริหารจัดการตามแนวทางสัปปายะนวัตวิถี เชื่อมโยงข้อมูลสารสนเทศและการปฏิบัติงานมาไว้ในระบบเดียวกันเป็นนวัตกรรมที่ถูกพัฒนาขึ้นมาให้ครอบคลุมการบริหารจัดการของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนทั้ง 4 ด้าน ได้แก่ ด้านบริหารทั่วไปสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับระบบ Smart OBEC ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รับและส่งหนังสือราชการ ออกเลขหนังสือราชการ ออกเลขคำสั่ง ออกเลขหนังสือรับรอง ออกเลขเกียรติบัตร ข้อมูลประกาศ บันทึกข้อความ การสั่งการจากผู้บริหารผ่านระบบออนไลน์ และสามารถค้นหาข้อมูลย้อนหลังได้แบบเรียลไทม์ด้านบริหารงบประมาณ ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์จะมีฟังก์ชันติดตามการใช้จ่ายงบประมาณ โดยสามารถแสดงข้อมูลการได้รับจัดสรรงบประมาณ การแจ้งการโอนเงินจากส่วนกลาง และการเบิกจ่ายได้แบบเรียลไทม์ ด้านบริหารงานบุคคล ระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์ได้ถูกพัฒนาให้เชื่อมโยงข้อมูลกับระบบเงินเดือนและข้อมูลจ18 ทำให้ข้อมูลบุคลากรในสังกัดเป็นปัจจุบันอยู่เสมอ นอกจากนี้ยังมีการแสดงสารสนเทศ จำนวนบุคลากร ข้อมูลครูแยกตามวิทยาฐานะ ข้อมูลครูแยกตามวิชาเอก ข้อมูลการเกษียณอายุราชการในระยะ 10 ปีอีกด้วย ด้านบริหารวิชาการระบบสำนักงานอิเล็กทรอนิกส์จะมีฟังก์ชันระบบบันทึกการนิเทศ ซึ่งระบบจะแสดงข้อมูลการนิเทศโรงเรียนในสังกัด และแสดงปฏิทินการนิเทศโรงเรียนในสังกัด นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันบริหารข้อมูลลูกเสือ เนตรนารี มีการแสดงสารสนเทศศูนย์พัฒนาวิชาการ การพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพอีกด้วย